สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับ ตามแนวทางของปู่กว้างครับ FC ครับผม ตามที่ FC นะครับเนาะรอคอย นะครับเลขปู่กว้างนี่ส่วนหลายนี่เพื่อนให้3ตัวสิเป็น2ตัวนะครับ สิเป็นตะคูหนา คืองวดกว่านี่เพื่อนให้6 3 4นะครับเนาะผิดแต้มหนึ่งครับงวดที่แล้วนะครับเนาะเอามางวดนี้นะครับเนาะน้องถุงเงินเป็นผู้บอกให้แล้วทีหนึ่งแล้วแต่ว่าไม่เฮี้ยง เพิ่นไปเห็นปู่กว้างละเมอเว้าอีกว่าสั่นครับ FC ครับผม เพิ่นเมาน้ำทิพย์นะครับเนาะละเมอตัวใดเอาไปฟังไม่เฮี้ยงสีเว้าสู่ฟังเลยครับเด้อก่อนที่เขาไปชมคลิปของไม่เฮี้ยงกะ ให้ FC ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเท่านั้นครับทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ FC ครับผมมักกระจัดขัดขพานคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานนี่ด้วยครับเด้อ FC ครับผมขอกำลังแรงใจจาก FC ทุกท่านทุกคน เพียงหน่อยนิดนะครับเนาะใช้นิ้วมือน้อยๆของคันจิ้มลงไปที่หัวแม่มือชี้ขึ้นครับ FC ครับผม ขอคนละ1ไลค์นะครับขอคนละ10แชร์ครับ FC ครับผม เอาเดี๋ยวติดต่อสายหาแม่เฮียงนะครับเนาะคุยกับให้แม่เฮียงเป็นผู้บอกให้ฟังว่าเพิ่นไปได้ยินปู่กวงเว้าจังใดครับ FC ครับผม สวัสดีแม่เฮียง
ดีจ้าพ่อไหว
ครับผมสวัสดีครับแม่เฮียครับ
ค่ะสวัสดีค่ะหมาแห้ง
ครับอ้าว
<laughs> พ่อกันเนาะ
<laughs>
โดนโดนพ่อกันทีนึง
เออ เนาะ
เป็นจังไดอัน ปูดำปูกว้างเพิ่นเป็นจังไดก่อเพิ่นกลับไปแล้วเพิ่นได้กินอิ่มกินเต็มมาตัว
โอ้ยกลับไปเพิ่นก็กิน เมาซุมื้อเนาะน้ำทิพย์เพิ่นน่ะ
โอ
โอ้
้
จักเป็ดจักไก่จักหัวหมูให้กิน
ตัว
ออกพรรษาแล้วให้จีจังเต้
มันกินคักข้างจ้าจังเลยยังวะ
อืม ออกพรรษาให้จีจังเต้นี่
ยังวะ
อืม
ไอ้แตกสามตัวแค่แน่งวดนี่
เออ กินคักๆก็ได้เต้
ไอ้กินแบบคักๆปานทั้งแม่สินเฮียนอีก
โอ้
พยายามมีแต่คนมาอยู่นำ
แม่สินเฮียนก็มาบ่แม่
แม่สินเฮียนก็มาอยู่นำเฮียง
โอ้
หมดความหันเพิ่นบอกคือตัวล่ะ
นะเฮ้ยแม่สินเฮียน
เขาอยู่
ที่ แม่สินเฮียนนี่คักกี่ดิแม่
จ้า
แม่สินเฮียนพูนอยู่น้ำพุ่มเก่าพุ่มน้ำพ่นน้ำ
ภูมิเก่าอยู่บ้านไม่เฮียงพุ่นล่ะอยู่หน้า
โอ้
เพิ่นเคยบอกถืออยู่ตัวแต่อยู่บ้าน
ครับ
วันนี้เพิ่นมาอยู่นำบัดนี้เพิ่นไปเห็นถุงเงินเพิ่นก็เลยตามถุงเงินมาอยู่นำไม่เฮียง
โอ้
ถุงเงินไปหน้า
ครับผม โอ
หน้าไม่เฮียงนี่แข็งเถอะเด้ออยู่บ้าน
้ อืม
แต่เพศยังผิดก็บ่ได้
อ่า
อันผู้ใดไปใหม่ๆนี่ก็ท่วงเลยเด้
ครับผม
ต้องบอกเพิ่นกล่าวเพิ่นก่อนจังได้ไปได้เด้พะน่ะ
โอ้ครับ อืมอืมเอาภูมิเก่าภูมิ
จ้ะ
เนาะโบราณ
จ้ะจ้ะของโบราณของสมัยตะ
ครับธรรมดา โอ้แล้วก็
พ่อใหญ่แม่ใหญ่พุ่นล่ะ
เพิ่นให้แม่นพร้อมนี่แม่เทื่อได้ยินข่าวว่าแม่สินเฮียนี่ เพิ่นอยู่น้ำโพดน้ำอยู่กลางไร่กลางโคก
จ้ะนั่นล่ะจ้ะ
อืม เพิ่นมาให้ไปแล้วแม่
เพิ่นอยู่โดนแล้วเพิ่นอยู่หน้าไม่เฮียงโดนแล้วแต่พออยู่พุ่น
โอ้
แต่พ่อใหญ่ของรองเราอยู่เป็นคนอยู่พุ่นแหละ
ครับผม
เคยเห็นเราอยู่สมัยตะกี้เป็นเล็กน้อยเป็นต้นยางออกมาเห็นหลุดเด้
โอ้ โอ้
เพิ่นยังว่าเฮ็ดเป็นไหเป็นหยังกิ่งออกมาให้เห็นหลุด
อืม
คนนั่นล่ะ
เพิ่นมาบอกไป
ไปทักก็บ่ได้
เพิ่นมาบอกไปแม่งวดนี้
เพิ่นบอกแล้วตัวล่ะ
เอ้า ติ
จ้ะบอกแล้วตัวเพิ่นบอกแล้ว
โอ้ หรือจังไดเป็นแต่
จะเอาของปู่กวางเอาของอัน แม่ซิ้นเฮี้ยนก่อน
เอาก็ บ่ฮู้จักนำแล้วแม่เอ้ยแม่สิให้ตัวใดซั่น
<laughs>
<laughs> แม่สินเฮียนให้ตัวใดแม่แม่สินเฮียนนี่คือกันบ่เลขอ่ะ
แม่ซิ้นเฮี้ยนมันคนละโตกับ ปู่กวาง
มันมีบทมีรางได้บาดนี้
มันใกล้ๆกันนั่นล่ะ
อ่า
จ้ะ
อืม
มันใกล้กันเคียงกันอยู่จ้ะ
โอ้ ว่าหันเพิ่นให้
ของแม่ซิ้นเฮี้ยนนี่เพิ่น นี่เว้าอยู่เพิ่นว่า อันนางเฮียงเพิ่นว่าเดี๋ยว แม่สิให้เพิ่นว่าสามตัวนั่นล่ะแต่ว่ามันสิมาสองตัวเพิ่นละว่า
โอ
แต่ว่าเราสิให้อัน
้
ไปเรื่อยระวังสิ
ครับผม
แม่ซิ้นเฮี้ยนนั่นให้ไปเรื่อยๆแล้วว่า
อ่า
แล้วก็ว่าให้ไปเรื่อยๆบัดนี้ก็เรียกว่าตัวใดล่ะแม่
อ่า
แล้วก็ว่า990แล้วว่าของแม่ซิ้นเฮี้ยน้น่ะ
โอ
ของแม่ซิ้นเฮี้ยนจ้ะ990แล้วว่า
990 เอาอีกแล้วเนาะบาดนี้
อืม
606ก็หัวตะออกไป
เห็นบ่
มันจะมา990อีกบาดนี้
เออ
990แล้วว่าของแม่ซิ้นเฮี้ยน
ตัวเก่ากลับไปกลับมากลับหัวแค่นั้นเท่านั้น
เออกับหัวกับหางคือสิ
จ้ะ
อือเขาว่าสั่น
อืม
โอ้
ก็บอกแค่นี้แหละแล้วก็ว่า
อืม
อืม
ตัวนี้ละลูกแล้วว่า
ครับผม
มันของปู่กวางแล้วก็ว่า
อ่ะ
ได้กินน้ำจิ้มแล้วมื้อนั้นไม่เหี้ยมันหาน้ำจิ้มให้แล้วก็ไก่เป็ดแล้วก็ น้ำจิ้มให้สองขวดบ่ให้มือมาแต่ปากซองน้ำหมูแรง
อืม เออ
อ่าเอาผม
ให้เพิ่นแล้วกินแล้ววันนี้ กินอิ่มแล้ว
อืม
นั่งเมาตัวนั่ง
โอ้
อืม
สั้นหัวเข่า
โอ
อืม้
ได้ที่แล้วว่าเถอะ
นั่งสั้นหัวเข่าบัดนี้ หนุ่มว่าแม่แม่ว่าซั่นปู่กวางละเมอว่าซั่นว่า
อ่ะ
เออ
หนุ่มว่าก็เลยว่าตัวใดละหนุ่มก็เลยว่าถามหนุ่ม
เออ
ตัวใดละลูกก็เลยว่าสิ
อืม
เพิ่นว่า860เพิ่นว่า
นะ
860 860เพิ่นว่าบอกไปว่ามาก็ว่า19 19เพิ่นว่า
โอ้
โอ้
ของปู่กว้างเนี่ย
เพิ่นก็บอกจังซี่ล่ะ ของปู่กว้าง
เพิ่นเมา
860 860 19 19เพิ่นว่า
โอ้เพิ่นเมาน้ำทิพย์
อืม
เพิ่นละเมอเพิ่นเมาน้ำทิพย์เพิ่นละเมอ
ติ อืม
มีเฮียงบ่ได้ยินดอกได้ยินแต่นั่นหนุ่มเพิ่นเว้าให้ฟังเพิ่นว่า
อ่า
ปู่กว้างเพิ่นละเมอแม่ๆว่าซั่น
โอ้ อืม
ก็เลยถามลูกก็เลยเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นละเมอแม่ๆก็เลยว่าตัวใด860 860เพิ่นว่า
ครับผม
860 19 19เพิ่นว่าเพิ่นก็เว้าจังซี่ล่ะเพิ่นก็เว้าอยู่คำเดียวของเพิ่นเนาะ
อืม
860 860เพิ่นว่า
โอ้ ได้ที่ได้ก็ได้รับเมื่อ
ก็สิแม่นบ่แม่นเพิ่นเว้าจังซั่นเนาะ
อืม
แต่ไม่เฮียงก็บ่ได้ยินดอกได้ยินแต่หนุ่มเพิ่นเว้าให้ฟัง
ครับผม
หนุ่มเพิ่นอยู่นำ
โอ้ อืม
แม่นแม่นบ่แม่สินเฮียนเนี่ย
แต่เจนเฮียนมันก็เว้าอันมัน990บ่
แม่น
อืม
เอาหัวขึ้นหัวลง
ฮะ เอออันนั้น6อันนั้น9960
เออ
อืม
เออ
เออเออ960
เออ แม่สินเฮียนนี่960เนาะ
อืม
เออ 960
แล้ว ของปู่กว้างเด้พูดได้ก่อน
ของปู่กว้างนั่น860กับ 19
เอ้
โอ้ขึ้นแต้มเดียว
เพิ่นก็เว้าจังซี่เพิ่นว่า860 860เพิ่นว่ากับ19เพิ่นว่า เพิ่นเว้าคำเดียวๆของเพิ่นปู่กว้างน่ะ
โอ้ เสียงประหลาดมากแล้วครับพี่ซี่ครับผม
แต่มีเฮียงนี่มีเฮียงมักตัวนี้ได้บัดนี้
ตัวไหนแม่
มีเฮียงมัก360
โอ
อ้าว้
360มีเฮียงมักตัวนี้
ส่วนตัวคือมักตัวนี้
360แม่น กับ60มีเฮียงมักหลายๆ
เออ
โอ้
เฮียงสั่งลอตเตอรี่ไปแล้ว
โอ
โอ้
้
แห่งว่าสองตัวนี่ 60มาเถอะ
สั่ง
อ่า
60มีเฮียงมักตัวนี้
เออ
คือยืนไว้
มีเฮียง ฝันดีอยู่
อ่า
<laughs> สิให้เว้าว่าให้บ่ต้องเว้าดอกนะพ่อใหญ่ไหว
อ้าวเออ
<laughs> บ่ต้องเว้าดอกนะ
เออบ่ต้องเว้าดอก
อันความฝันมีเฮียงบ่ต้องเว้า
อ่า
มันเป็นอะไรไหม
เออ
<laughs> มันเว้าบ่ได้
เจ้
เออโอ้ฝันได้แต่เว้าบ่ได้
แม่น บอกบ่ได้
โอ
มั้นผมหลับ
เออ
เฮ้อ
เอาฝันได้แต่เว้าบ่ได้ครับอยู่ซี่ครับผม
ฝันได้แต่ว่าเว้าบ่ได้เด้อ
อ่า
ว่าสิว่าต้องบอกกันตัวเลข
อ่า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 
อืม
แต่ว่าที่แน่ๆก็คือ360
จ้า
อืม
ที่แม่มักส่วนตัวอยู่ตอนนี้
360 จ้า
อ่า
กับ60
อ่า
เอาอันเว้าเรื่องแม่สินเหียนให้ฟังแหน่ก่อนเป็นจังใดก่อนว่าน
อ่า
มาจังใดเขาได้มาอยู่นำแม่เฮียงก่อน
อ๋อแม่สินเฮียนเพิ่นตรงเงินไปหน้าตัว
โอ
โอ้
ตรงเงินไปหน้าก็ไม่เฮี้ยงมื้อนั้นเพิ่นไปหน้าก็ไม่เฮี้ยงเพิ่นว่า
อืม เออ
อืม
ตรงเงินเพิ่นฝันได้นี่เพิ่นฝัน
โอ้เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปหน้า
เพิ่นฝันเพิ่นแม่นเพิ่นฝันว่าไปหน้าก็ไม่เฮี้ยง
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นไปบ้านแล้วบัดนี้แม่เฮี้ยงพาไปหน้าเพิ่นว่า
อืม อืม
ถ้าออกไปหน้าแล้วไปเบิ่งเขามันก็อยู่เถียง
ครับ
อืม
อยู่เถียงตัวเก่าน่ะ
อ๋องวดที่ผ่านมาน่ะ
เอองวดที่ผ่านมาน่ะ
เออ
เพิ่นว่า1776 176บ่
โอ
ช่วยด้ว้ยช่วยด้วย176แม่เฮียงช่วยด้วยเพิ่นว่า
โอ้อืม
อืม
เพิ่นฝันตกต้นอันสะเดาน่ะตกลงมาบ่เก็บดอกเพิ่นมันก็มี
เออ อืม
เฟืองหน้าอันอยู่ข้างล่างเนาะมันก็หล่นลงมาใส่เฟืองเนาะ
ตกใส่กองเฟือง
อืม
อืม
กองเฟืองน่ะอยู่หน้าน่ะ
เออ เออ
บัดนี้ รถมาใส่เพิ่นก็บ่เก็บดอกเพิ่นก็เลยแล่นลุกขึ้นเพิ่นก็ย่างเล่นนำแถวเถียงนั่นล่ะ
อืม
บัดนี้โพนแต่มันก็อยู่รอเถียงมันก็บ่ไกลกันเนาะ
เออ
เพิ่นก็ย่างเล่นแถวนั้นย่างไปย่างมาแม่เฮียงก็ว่าอ้อมมึงเขาเบิ่งหยังอยู่ย่างมึงเขาเบิ่งหยังอยู่เพิ่นก็
อืม เออ
แล่นเล่นผู้เดียวเพิ่น ถ้าแม่สิเฮียนก็ออกมาบัดนี้
ครับผม
อืม
อันไอ้จุกเพิ่นน่ะ
เออ
มาย่างอย่างนี้เพิ่นว่าไอ้จุกเพิ่นว่าเพิ่นสอนให้ฟัง
เออ
แต่ได้วันที่หนึ่งแค่นี้ซั่นดอก
อ่า
อ่า
อันนี้คือ
แต่ได้วันที่หนึ่งนี่ต้องมีเฮียงเด้อ
อันนี้คือเลขแม่สินเฮียนแม่นบ่เนี่ย
อ่า
เอ้า
แม่น
บัดเฮาเว้าคือเว้าถึงอันปู่กว้างคือบัดมาลงเลขแม่สินเฮียนว่าบัดนี่
เอาก็ตัวเดียวกันนั่น
เอาแม่
เออ
แหละ
สินเฮียนตัวของถามว่าแม่สินเฮียนเนาะเราบอกแม่สินเฮียนฟังเนาะ
ตัวเดียวกันเนาะ เอ อเอา แม่สินเฮียนกับปู่กว้าง
อ่า
เดี๋ยวกะสิเบิ่งนะครับเนาะเป็นเลขตัวเดียวกันครับพี่ครับผม
อ่า อ่าตอนนั้นครับผมเนาะสำหรับแม่ซิ้นเฮี้ยน
อืม ครับผม
เอามาเชื่องเลขของแม่สินเฮียนมาฝันเกี่ยวกับพ่อใหญ่ไหว
โอ้
อืม
เออ
ยังว่าฝันมันจะได้กินเนาะ
เออสงสัยสิได้ผู้เดียวแล้วสันนี่อืม
มีหยังเราบ่ได้กินนำ
โอ
อืม
เพิ่นได้อยากอยู่ผู้เดียวเพิ่นตัว
้
เออเนาะอืม
เออ
อ่า19นำ
ของผู้
เออ
เออ
19
เออ
เพิ่นว่า86019เพิ่นว่า
อ
เออ
ของปู่กวงน่ะ
อืมื
ม
8
อืม86019
860
อืม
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 แต่ไม่เฮียงบ่ได้ยินได้ยินแต่หนุ่มบอกให้ฟัง
โอ
อื้ ม
อืมอืม
หนุ่มมาบอกให้ฟังก็เลยถามว่าตัวใดหนุ่มบอกเลยว่าแม่ตัวนี้ล่ะเพิ่นละเมอว่าซั่นหนุ่มว่า
อืม เออ อืม เพิ่นว่าเพิ่นละเมอตัวนี้แล้วว่าติ
แล้วเพิ่นกินข้าวนำกัน กินข้าวนำกันกับปู่กวางมัน
โอ
ก็นั่งแถว้นั้น
เออ
เฮียงก็เฮ็ดงานเฮียงก็บ่ได้นั่งเบิ่งเพิ่นเนาะหาเพิ่นแล้วก็เลยเฮ็ดงานสินะ
อืม เออ
ไอ้หนุ่มก็อยู่หันเพิ่นได้ยินเพิ่นก็เลยมาเว้าสู่แม่เฮียงฟัง
อืม โอ้อืม
ของปู่กวางสือลองเบิ่งหามันแม่นของเพิ่น
เออ
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าก็อย่าลืมตัวเก่าของเพิ่นล่ะตัวเก่าก็หามันออก
เพราะ ส่วนหลายของปู่กว้างนี่สิเป็นตั้งแต่เล
มันสิมาตัวเก่า
ขสองตัวแม่นบ่
แม่น
สิมาแตะคูหน้า
6 634งวดอันของเพิ่นอันตัวเก่ามันออก
เออ
634นั่น
เออ
คันบ่ออกงวด มันผ่านมามันสิออกหลังสิมันเคยออกหลังสินะเลขเพิ่นนำกดนะ
อืม อืม
อืม
มันเคยออกนำก้น
อืม
อืม
แล้วก็อย่าหลงก็ซื้อถิ่มๆมาแน่คือเขียนไว้นำแน่
เออ
โอ้ อืม
เลขปู่กว้างนะครับเด้อ FC ครับผม